มาจัดอยู่ลานพญานาค
จะเขาซื้ออันนี้เนี่ยซื้อบัตรหรือบัตรไก่หรือบัตรหมูวะ บัตรไก่เนี่ยน้องมันบ่ ไม่เนี่ย
เออ
ซื้อบัตรอันนี้
ถนนคนเดินมาจัดอยู่ริมโขง ย่างมึงกันหาในกินกัน โอ้ในกินหลายเลยพี่น้องเด้อ
แต่ได้สั่งได้จ้าทำเสร็จใหม่ๆร้อนๆจ้า
ซื้อก็เป็นไก่นั่นแหละ
พวกมันยาก
ห่อหมกห่อหมก เด้น้ำเปล่าน่ะซื้อให้แม่ ไอ้แห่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 อยู่
น้ำเปล่านะครับ
ขวดละ10 บาทเอาขวดนึงบาท
ว่าถึงครับ ว่า
ย่างเบิ่งน้ำบ่
ย่างไหม
ไปเบิ่งน้ำดู ดูน้ำดูน้ำน้ำโขงขึ้นหลาย เบิ่งนี่เบิ่งมันเบิ่งนี่มันก็สูงแหล้วมันอยู่วัดธาตุมันสูง เด้สูง อยู่สูงอยู่ พุ่นน่ะเบิ่งขี้หญ้าขี้เหี่ยวพุ่นน่ะ
โอ้กิน
ลานพญานาค
ไปย่างลองดูคันพี่เนี่ยไปเอาย่างไปลอง
เด้บาร์บีคิวบ่เอาอะ ไก่
ไก่มันคือไก่ มันเป็นหมู
เด้หมูน่ะข้าวเหนียวพร้อมนี่ เด้
มันบ่เป็นตาแซ่บ
นี่ก็ไก่
บ่เป็นแซ่บ